สวัสดีค่ะโค้ชเอนจอยนะคะจาก Success Station ค่ะ วันนี้นะคะจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแนวคิดใหม่ๆนะคะ ที่จะลบล้างความเชื่อเก่าๆของผู้ประกอบการได้เลยค่ะ หลายๆท่านนะคะที่เป็นผู้ประกอบการแล้วก็บางท่านที่เป็นเจ้าของธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะคะ ที่ตอนนี้ค่ะหลายๆบริษัทนะคะเข้ามาในออนไลน์แล้วค่ะ เพียงแต่ว่ายังคงให้หน้าที่นี้ถ้าเป็นเรื่องของการขายก็ให้น้องเซลล์ทำงานไป ถ้าเป็นเรื่องของการตลาดการประชาสัมพันธ์ก็จะให้น้องในทีมการตลาดรับผิดชอบตรงนี้ไป หลายๆท่านยังคงความรู้สึกแบบเดิมค่ะ ว่าในออนไลน์ตรงนี้ก็หมายความว่าในเมื่อฉันปล่อยแล้วเอามาขายได้เลยในแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยเอาเข้ามาเรียนรู้ได้เลย แต่ว่าในเรื่องของการใช้โทรศัพท์ในเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เป็นเรื่องของเด็กๆค่ะ ไม่ใช่เรื่องของเจ้าของ ไม่ใช่เรื่องของผู้ประกอบการ หลายๆท่านยังมีความคิดแบบนี้นะคะ ทีนี้ค่ะถ้าเราจะลบความเชื่อเดิมๆค่ะ มีผู้ประกอบการหลายๆท่านนะคะ ที่มีความเห็นว่าณตรงนี้ถ้ามันเป็นเรื่องใหม่ที่ปัจจุบันใครๆก็เข้ามาเรียนรู้ได้ บางท่านเนี่ยได้เคยเข้ามาลองเรียนรู้แล้วค่ะ แล้วก็เห็นความสำคัญแล้วค่ะว่าณตอนนี้ถ้าเราเอาตัวเองเข้ามาด้วย เข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ด้วยนะคะ หลายๆอย่างค่ะ เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยนะคะว่าในมุมมองของเจ้าของธุรกิจค่ะ บวกกับประสบการณ์ ทัศนคติ เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะเห็นอะไรที่กว้างกว่าเด็กๆที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการขายหรือการตลาด ใช่ไหมคะ หลายๆอย่างตัดสินใจได้ แล้วก็มองเห็นเทรนด์ในอนาคตว่ามันมีแนวโน้มที่จะเป็นไปแบบไหนในลักษณะของธุรกิจของคุณเอง เพราะฉะนั้นบางท่านค่ะ พอเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้แล้วเนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปแตกให้เด็กๆในบริษัทได้เรียนรู้พอๆกัน เพราะเราปฏิเสธไม่ได้แล้วค่ะว่าในหน้าที่ของแต่ละคนเนี่ยถ้าการที่จะต้องเรียนรู้ตรงนี้ถ้าหัวนำนะคะ เด็กๆตามหมดเลยค่ะแต่ว่าก็ยังมีบางที่ค่ะ ยังคงมีความเชื่อเดิมๆว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเจ้าของว่าเป็นเฒ่าแก่นะก็ให้เด็กๆทำไป แบบไหนมันจะโอเคกว่ากันล่ะคะ เพราะว่าค่ะในการที่เราจะมองว่าเรื่องของการเล่นหน้าจอนะตอนนี้เรามองมุมแต่ละมุมก็คือว่าเด็กๆเล่นกันค่ะ วัยรุ่นเล่นกัน อาจจะมีการเต้นการเล่นการอะไรเหมือนที่เราเห็นใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วค่ะในหน้าจอเดียวกันนะคะ วิถีการดำเนินชีวิตต่างกันค่ะ ในเชิงธุรกิจก็มีหลายๆคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้โทรศัพท์เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนี้อายุน้อยร้อยล้านนี่ไม่ต้องเรียนเยอะนะคะ เขาก็มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนได้แล้วนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยสามารถที่จะเอื้อประโยชน์ บางครั้งลดต้นทุนให้ในธุรกิจได้ด้วยนะคะ เพียงแค่ว่าเราเข้ามาเรียนรู้เท่านั้นเองค่ะ ไม่มีใครอายุมากเกินกว่าที่จะนั่งเรียนรู้ตรงนี้ไปได้ อย่าปิดโอกาสตัวเองนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าความเชื่อเดิมๆที่เคยดีในอดีต ปัจจุบันความเชื่อตรงนั้นอาจจะเชยแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆอย่างค่ะ ถ้าเราปรับตัวแล้วก็เรียนรู้กันไปกับปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อทำให้คุณได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ เทคโนโลยีเข้ามาเพื่อช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นโค้ชเอนจอยค่ะ Success Station นะคะ สถานีสำเร็จของคนสำเร็จนะคะ ในระหว่างทางอยากให้มีความสุขไปด้วยนะคะ โชคดีค่ะ